กกต.มุกดาหารจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้ง 2566 เมื่อเวลา 9:30 น. ของวันนี้ ร้อยตำรวจตรีสุเทียน ทองโสม หัวหน้าสาขาพรรคเสรีรวมไทยเขต 1 จังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารสาขาเข้าร่วมประชุมกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้ง โดยมีนายวรญาณ บุญณราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานพิธีเปิดการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดมุกดาหาร โดยมีผู้ตรวจการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดมุกดาหาร คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง หัวหน้าส่วนราชการ คณะวิทยากรและสื่อมวลชน เข้าร่วมรับฟังที่ห้องพลอยบอลลูม โรงแรมพลอยพาเลซ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดดำเนินโครงการปฏิรูปการเมืองสุจริตบนฐานของการเลือกตั้ง โดยมีกิจกรรมหลักคือการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการเลือกตั้งทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบปฏิบัติในการเลือกตั้ง แก่ผู้ที่สมัครรับเลือกตั้ง และผู้ที่เกี่ยวข้อง และเพื่อสร้างการยอมรับเรื่องการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย รู้สามัคคี การรักษาความเป็นมิตรทั้งก่อนและหลังเลือกตั้ง แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง เพื่อให้การหาเสียงเลือกตั้งเป็นไปอย่างโปร่งใส และไม่กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง โดยจังหวัดมุกดาหารมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ผู้สนับสนุน ผู้สมัคร และผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการจัดการเลือกตั้งจำนวน 100 คน ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้กล่าวว่า ตนมีความคาดหวังว่าการจัดกิจกรรมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติในครั้งนี้ จะเป็นเวทีเสริมพลัง ความรู้ความสามารถให้แก่ทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการเลือกตั้ง เพื่อให้การเลือกตั้งที่จะถึงนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม เดวิดโชคชัย ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน